สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ทีมงาน ผมบาวี่ครับคนแคมของ Channel ครับสิพามาเรียนหนังสือกับเกษตร พวกเฮ็ดอ่าเกี่ยวกับกลุ่มเกษตรอินทรีย์เพิ่นว่า ไร้สารเคมี ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดกิจกรรมอยู่ลุ่มครับ อยู่ที่ อ่าแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่บ้านนาสะอาดหมู่เจ็ดครับของคุณนครชัยสุภาสอนครับ ครับพี่น้องครับหลังจาก ข้างก้อนนะครับเข้ามา รีวิว นะครับในช่วงที่ ฝนบ่ตกครับข้างก่อนช่วงนี้ฝนตกมาเมื่อวานนี่ฝนกำลังตก เพิ่งแปลงเพิ่นครับ มีความเขียวชอุ่มเกิดขึ้นนะครับ ครับ อันนี้คือทางลงครับ อันนี้ อันนี้คือคอกหมู ย่างไปเรื่อยๆครับ นี่เพิ่นมีนักเรียนนะครับ เกือบสามสิบคน เพิ่นมามาเรียนหนังสือ เพิ่นสิตับอ่า ตักแมลง ในเขาแล้วก็ไปวิเคราะห์ว่าสิใช้สารเคมีตัวใดนะครับ ในการกำจัด ศัตรูพืชว่าซั่น นะครับ เพิ่นแบ่งเป็นโซนแบ่งเป็นกลุ่มครับสองกลุ่ม ครับพี่น้องนี่คือ กกใบชะม่วงครับ แกงใส่เห็ด ครับ ใบนี้มันจะมีรสสมนะครับ แกงเสร็จใส่หมูได้ครับ ครับมื้อนี้ก็มารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ
บ่ทันได้
ครับนี่คือ
บ่มีเวลาบ่มีปานนั้น
นี่คือเจ้าหน้าที่
ตอนนี้จักสิจับอิหยังแหน่
เกษตรครับ อิหยังน้อครับนี่
อันนี้คือ เอิ้นว่า
ศัตรูพืชดีบ่
ศัตรูพืชเป็นแมลงต่างๆครับที่ ที่หัวหน้าเพิ่นจะไป บอกในที่ประชุมครับว่า อ่าแมลงชนิดนี้
วิธีกำจัดบ่ครับหรือจั่งใด
เป็น เอิ้นว่าเป็นศัตรูพืชตัวใดเป็นศัตรูพืชตัวใดเป็นประโยชน์ต่อพืชจั่ง้ซี้นะครับ
อืม โอ ครับผม ครับ อืม
เฮาเบิ่งแล้วมัน ลองเบิ่งในเอกสารว่ามันโตอิหยัง
เดี๋ยวหากัน เอาข้าวข้าวพันธุ์อะไร ข้าวพันธุ์อะไร อ่ะนะคะ
อืม
เอาดูหามาจากจันสีเขียวเฮ็ดเนี่ยเกิดหยังเขาบอกว่าเป็นแมลงปากดูดนะคะเฮ็ดให้เอ่อเฮ็ด เอ่อเขาระยะแตกกอเนาะ ตัวอ่อนนะคะจะดูดกินน้ำเลี้ยงเฮ็ดให้ลำต้นเขานะคะชะงักการเติบโตและแห้งเหี่ยวนะคะ
จักจั่น
อันนี้
มัน
เฮ็ดเกิดโรค
ขอโทษครับหัวหน้ามี
คะ
จักจั่นสีเขียว
มีมีผลเฉพาะเขาบ่ครับ
อืม
มีผลเฉพาะข่าวบ่คะ
หรือ พืชอย่างอื่นก็ก็ทำลายอยู่บ่จักจั่นสี
เออ
เอ่อ
เขียวนะครับ
มันมีมันมีอีกอันนึงก็คือจะเป็นของ ของไอ้ไอ้มะม่วง แต่มันสิเป็นคนละจักจั่นน่ะนะ
อ๋อครับผม
อ่ะนะคะ ตัวนี้จะมีเห็นตัวนี้มันจะมีหางกล
จะมีผลกระทบกับกับข้าวเฮาแม่นครับโอเคครับจักจั่นสีเขียวครับพี่น้อง
แม่นค่ะพวกนี้นะคะ หลังจากดูดไปแล้วนะคะ มันจะเป็นพาหะนะคะให้
ลาย
อืม
ในเกิดใบสีส้มนะคะ
ครับผม
อืมเข้าของ
ใบสีส้ม
อ๋อจักจั่นจะมาดูดตัวนี้แล้วมันก็จะเป็นใบสีนี่ต่อป่ะครับ
ถ้าถ้าปกติไม่มีเชื้อมันจะแห้งเหี่ยวลงไปแต่ถ้ามันมีเชื้อด้วยมันจะเฮ็ดให้เกิดใบสีส้ม
เออเดี๋ยวเราแยกก็ได้ค่ะ เป็นเป็นศัตรูธรรมชาติกับศัตรูพืชค่ะศัตรูข้าวจ้ะ
โอ
นะคะ ใบมันเป็นสีส้มแบบ
้
ค่ะ
นี้นะคะ
จ้ะจ้ะใบ
แยกกัน
ถ้าถ้าเป็นถ้า
สีส้มเนี่ยไป
เขียนตัวดี
เป็นเยอะนี่คือ
เนี่ยไปสีส้ม
ตัวโปรตีนนะคะ
ค่ะ
เขียนว่า
ถ้ามันเยอะนะคะมันจะถึงขนาดว่ามันไม่ไม่สามารถจะออกห่วงได้นะ
ศัตรูธรรมชาติ
โอ
มัน้จะจะสมสมอยู่จังสันเลยจังสันนะคะ
โอ้ครับครับ
บ่ใหญ่
อันนี้ออกห่วงอยู่
ค่ะว่าไง
ค่ะ
สิออกห่วงอยู่แต่ว่า
นะคะ
ธรรมชาติ
เป็นใบสีส้ม
แสดงว่า อาจจะไม่กระทบรุนแรงนะคะ
รุนแรง
นะคะถ้ารุนแรงก็คืออาจจะขนาดนั้นเลยไง
สิเป็นเป็นบางใบเป็นแนม
แต่ว่าจากที่โส
อืม
ไปบ่
อ่า
มากอะรู้สึกว่าเยอะมาก
เห็น
อันนี้เริ่มจะเยอะนะคะ
อ่ะแม่งยังต่อกับเบิ่งไปเลย
มี อ่ามันมียังต่ออีกที่นี่นะคะ อันนี้มี
แม่น
ตัวดีปะคะตัวดีบ่มีแมงมุมปะแมงมุมนะคะมีค่ะแมงมุมมีมุมอะไรบ้างนะคะ
มีครับมีมี
นี่นั่นนั่นแดงแดงแดงนี่อืม
นะคะแมงมุมนะคะ ตัวนี้นี่คือแมงมุมอะไรนี่
แพร่ระบาด เชื้อจักจั่นสีเขียว
อันนี้ ตัวเดียวตัวนี้ปะคะหรือตัวนี้
ใช่ค่ะแม่นเป็นเป็นศัตรูพืช
น่าจะนี่นะครับนี่
ค่ะ
ตัวนี้ปะ
จะเป็นนี่บอก
แมนแมนนี่ครับนี่
ตัวตัวนี้มันกดมันกลมเนี่ยตัวนี้กดมันเหลี่ยมเนี่ยตัวมันแหลมเนี่ย
นี่ โอ้โอ้หัวบ่นี่
ก้นนี่หัวนี่ก้น
โอ้เอาถูกตัวนี้นะครับ
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ อันนี้แมงมุมสุนัขป่านะคะ
อ่า อืมโอ
อืม้สุนัขป่า
เขากินหยังเขากินหยังอีแม่มันกินหยังนะ
อ่านนี่ค่ะอ่านบ่เห็น
อ่านเลยค่ะ
อ่าบริหงไป
ดอก
สีเขียว
เออสุนัขป่าเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
อ่าน อ่าน
กินผีเสื้อหนอนกอนะคะหนอนห่อใบข้าว
บ่เห็นแว่นตามา เราใช้แว่นตามาอ่านได้
หนอนขยอกแมลงศัตรูอื่นๆ กินเหยื่อตามโคนนะคะ
อืมอืม
สามารถควบคุมได้
แมงมุมสุนัข
นะคะ
อืม
ป่าอยู่ฟังทางเนี่ย
ตัวแนวนี้ตัวนี้
ตัวนี้แนวนี้ตัวนี้กิน
ครับ
บ่อันตรายตัวนี้
แมงมุมสุนัขป่า
อ่าอ่ามีอย่างอีกที่นี่นะคะ
สุนัขป่า
มี แมงปอเนาะแมงปอ แมงปอนี่คืออย่างแมงปอเข็ม
โอ้ใช่เลย
ตัวเข็มสีหางแหลมแหลม
แมงเข็ม
นี่
อืมใช่เลยกิน
เรียวๆเล็ก
นะคะ
ผีเสื้อนอน
หางแดงบ่นี่
นะ
ห่อ อ่าตัวนี้อันตราย
อันนี้ก็คือกิน
มันดีดี
ผีเสื้อต่างๆนะคะ
อืม
และแมลงศัตรูพืชก็กินเพียพวกนี้คือกัน
อืม
นะคะ เพียตัวน้อยๆพวกนี้นะคะ อ่ามีอย่างอีกแน่นะคะที่เป็น
โอ้นี่กินมัน
นะคะ
อืม อ๋อมันก็กินได้เนาะตัวนี้เนาะ
อ่าตั๊กแตนตั๊กแตนหนวดสั้น
นะครับ
แต่หนวดสั้น
ตั๊กแตนหนวดสั้น
อืม
ถ้าเป็นตั๊กแตนนะคะตั๊กแตนกับจิ้งหรีดเนี่ยสีแบงสีแบงกันคือ ถ้าเป็นหนวดสั้นนะคะ จะเป็นศัตรูพืช
ขอไปเบิ้งขอไปเบิ้งพี่น้องขอไปเบิ้ง
ถ้ามันหนวดสั้นคือมันกินข้าวเห่า
สั้นศัตรูพืชหนวดยาว
กินผักเห่าแต่ถ้าเกิดหนวดยาวคือสิกินแม่งพวกนี้
อืม
นะคะ อ่าก็เป็นเพี้ยกิน
ส่วน
อ่า นะคะมีหยังอย่างเงี้ยที่นี่ไม่ได้แปลงแมงมุมหลายแมงมุมหลายแมงมุมก็กินอยู่
อันนี้ผีเสื้อ
ยังยังสิ
แมงอย่างสิไม่ไม่อันนี้คือแมงมุมเขี้ยวยาวไอ้ยาว นะคะแมงมุมเขี้ยวยาว
เสือ
ผีเสื้อน้องกอ
เออนั่นน่ะ
นั่นบอกผีเสื้อน้องกอนี่นี่ผีเสื้อน้องกอ
อืม
อุ้ยหลายแท้เลยฮะ
แมงมุมหกเหลี่ยม
ได้ละพี่เสือแมงกอ
นี่คือเฮานี่คือเฮาไปสอนเอามาในใบเขาแม่นบ่
ใช่ใช่
นี่คือศัตรูของเขาเบิด
ผีเสื้อผีเสื้อนอนกอ
ซุแนว อืม
อันนี้นี่คือผีเสื้อ ผีเสื้อนอนกอนะคะตัวหนึ่งนี่ไข่ประมาณเกือบสองร้อยฟองมาแน่ๆนะคะ
อุ้ยเฉพาะมันหลายดอกอยู่หน้าเฮาเขาเปิดไฟมันมาหลายหลายหลาย
ฆ่าได้เลยหรืออันนี้นึงก็คือเปิดใส่น้องค่ะนะ
อืมอืมเปิดใส่น้องไปกินปลากินนั่นแบบ
เปิดใส่น้องเปิดไปให้มันปลากินเลยอย่างนั้นนะ
โอ้ต้องซื้อโซลาร์เซลล์แบบสองร้อยเก้าเก้าแล้ว
บ่ได้ใส่น้องติ อืม
อันแมงตัวน้อยๆนี่อย่างเนี้ยแต่แต่แต่
หญ้าขนเด้อพี่น้อง อย่าให้มีในแปลงเขาเด้อครับ
แต่ไอ้นั่นนี่ไอ้แมงมุมเริ่มเยอะนะ
อืม
มัน
หลายมีแต่ไหนตัวหน่อยๆ
คือคือหมายถึงว่าเหมือนที่ว่าเนาะแมงมุมแมงมุมไอ้มีไอ้เพี้ยจักจั่นเริ่มมีแมงมุมก็เริ่มเยอะเหมือนกัน
ครับ
หมายถึงว่ามันก็เริ่มสิสางโต
เขตอื่นก็มีคือกันอยู่บ่ครับหัวหน้า
เออเริ่ม
โอ้มามามากำจัด
แนวนี้
ค่ะ
ธรรมชาติโดยของมันเอง
ใช่ใช่
หัวหน้าครับ
มีมีมี
มันจะมีคล้ายๆกันหรือว่าบางหม้องแมงมุมหลายบางหม้องอันนี้หลายต่างกันอยู่บ่หรือ
ไม่ไม่คือคือแมงมุมมันคือแมลงดีแมลงที่ที่สือควบคุมพวกนี้อ่ะนะ
อ๋อครับผม
เป็นโต๊ะกินพวกนี้นะคะ
โอ
ก็คือ
้
เอ่อในธรรมชาติก็คือถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งเยอะ
ครับ
มันก็จะสร้างขึ้นมาสมดุลกันหั่นล่ะแต่ถ้าเกิดว่า
ครับผม
มันเยอะเกินปริมาณเกินไปมันก็แสดงผลกับพืช
ครับผม
ไอ้พวกนี้ก็ควบคุมไม่อยู่
ครับ
เราก็จำเป็นต้องช่วยในการที่ที่ในการควบคุมด้วยอย่าง
แมงมุมเขี้ยวยาว
อ๋อ
นั้นนะบ่แม่นว่าให้
แมงมุมสุนัข
ครับผม
ธรรมชาติควบคุมกันเองเลย
ป่า
เอาช่วย
ช่วยด้วยแต่ตอนนี้คือตอนนี้คือลักษณะก็คือเอ่อแมลงศัตรูธรรมชาติไอ้ศัตรูพืชที่พวกนี้เนี่ย มันเยอะ
ครับ
เยอะเยอะกว่ากว่าอันนี้
อื
ค่ะวินิจฉัยก็คือเราต้องช่วยแล้ว
ม
นะคะเราต้องช่วยแล้วในลักษณะนะแต่ถ้าเกิดว่าไปเบิ่งในแปลงถ้าเป็นคือถุงนี่นะ
อ๋อ
เอ่อมีแมลงไม่ค่อยเยอะแล้วมีศัตรูธรรมชาติก็คือมีโตดีหลายอย่างสินะ
อ๋อครับผม
มีโตดีหลายก็คือเอาเราปล่อยได้ให้ควบคุมกันเองในแปลงได้
อืมเป็นวงจรชีวิตวัฏจักรของมันนะครับ
นะคะ แม่แม่นค่ะ
คือการสำรวจแปลงตัวอย่างของ
อืม
ตำบลนาแวงเนาะครับเนาะ
เส้นก่อนขอเส้นน้ำหัวหน้า
อ่าซึ่งเขาลงไปนะครับ พันธุ์เขาก็เป็นพันธุ์ดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ
เรียกจักรจันทร์
อ่าเขาก็ไปพ่อแมลงศัตรูพืชนะครับ
ปลาวัดบ่ได้ นะปลาวัดบ่ได้ว่าซั่นเนาะ
ว่าสิเป็นศัตรูธรรมชาติหรือศัตรูพืชอ่าเริ่มต้นผมสิเว้าเรื่อง
จะแปลง
ศัตรูธรรมชาติก่อนนะครับเว้าง่ายก็คือคำว่าศัตรูธรรมชาติถ้าสิขยายพี่น้องเข้าใจก็คือต้นนี้เป็นประโยชน์ในแปลงนั่นแหละครับ
เออ
เนาะเป็นประโยชน์ในแปลงถ้าว่าศัตรูธรรมชาติจักมันอีหยังบ่ฮู้เรื่อง นะครับถ้าว่านี่เป็นประโยชน์ว่าง่ายซะ ก็สิมีแมงมุมสุนัขป่านะครับ แมงปอเข็ม แมงมุม เขี้ยวยาวเพิ่นว่าแขวยาวว่าซั่นนะครับสี่ก็คือจิ้งหรีดหนวดยาวเออยังยาวๆดีเบิดนะครับ ห้านะครับก็คือม้วนเขียวดูดไข่นะครับ ประมาณคือแมงตัวน้อยๆนะครับเออเพิ่นเอิ้นว่าม้วนม้วนเขียวดูดไข่นะครับ แล้วก็บัดนี้ศัตรูพืชนะครับที่ที่เพาะอยู่ในแปลงนะครับเนาะ กะสิมีเพลี้ยจักจั่นสีเขียวนะครับ สองก็คือตั๊กแตนหนวดสั้นนะที่บอกขาสั้นนี่คือบ่ดีนะครับถ้ายาวนี่คือดีนะครับ สามนะครับผีเสื้อหนอนกอนะครับ ซึ่งศัตรูพืชรู้สึกว่าจะมีสามอย่างเนาะครับเนาะข้างหน้าเนาะ
มีหนวดคือกันบ่ม่วน
<laughs> นี่นี่สรุปแล้วหัวหน้าเพิ่นว่าถ้าเกิด ศัตรูพืชหลายกว่าศัตรูธรรมชาติคือต้องต้องต้องซอยเหลือนะครับ ต้องซอยเหลือแปลงแปลงเขาอินทรีย์ของเฮานะครับ แต่ว่าถ้า ถ้าทุกอย่างมันสมดุลกันก็คือปล่อยให้มันเป็นไปตามวงวัฏจักรของมันนะครับ
ม่วนมันสมบูรณ์กันอยู่บ่
เออ
มันตัวนี้มันตัวนี้หลายกลัว
อ่า
อ่าตัวนี้มันหลายกลัวอยู่
อ่า แล้วแล้วครับ มีเพิ่มเติมบ่ครับหัวหน้า ครับพี่น้องครับเป็นจั่งใดครับมื้อนี้เราได้มา เรียนรู้วิธีการ อ่า เบิ่งศัตรูพืชนะครับ แล้วก็วิธีการทำน้ำหมัก ปราบศัตรูพืชนะครับ แล้วก็ หมักบำรุง อ่า ดินนะครับ อีกหลายๆวิชานะครับ ที่เจ้าหน้าที่ทางเกษตรอำเภอเขมราฐเพิ่น มาแนะนำที่โรงเรียน ศูนย์เรียนรู้ เกษตรทฤษฎีใหม่วรรณสะอาดครับ วันนี้กับผม นะครับ บาวี่ ทีมงานคนแคมของ Channel นะครับ ก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องแฟนๆอาจจะได้ความรู้ จากการเรียนในครั้งนี้ครับบ่น้อยก็หลายเนาะครับ เอาไปปฏิบัติเบิ่ง ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดกดแชร์ กดติดตามให้นำเนี่ยครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ